แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวโพสต์ของใน Facebook ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและแถมเป็นขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยนะผมเอาล่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวเอ่อโพสต์ Facebook ของเรากันนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ชมนะผมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ kmm-th กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อกับสมัครสมาชิกเพื่อให้ได้ไปใช้งานสำหรับใครที่ผมที่ได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกอาจจะไม่มีสมาชิกที่ในตัวเว็บไซต์ก็ให้ท่านผู้ชมผมไม่ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการนี้ไปก่อนได้ที่หน้าต่างการสมัครสมาชิก อ่ะก็หากได้กดเข้ามากันแล้วผมที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกผมที่หน้าต่างในส่วนตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ระบบให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันไปได้และแถมในหน้าต่างการสมัครสมาชิกผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้นะผมเขาก็ยังให้สามารถที่จะเรามาสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านนี้กันได้ด้วยแล้วผมถ้าว่ามีใครที่สะดวกเนาะหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็ยังให้สามารถที่จะย้อนมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีกันก็ได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ของ kmm-th กันนะครับผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยนะผมก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าถ้าเข้ามาในหมวดต่างกันได้หรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการตามผมกันอยู่แล้วแต่ก็อาจจะอ่ะเข้ามากันแล้วผมก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมที่ในตัวของเว็บไซต์ผมเพื่อได้มาใช้งานแต่หากใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะไม่มีหรือใครที่เคยเข้ามาใช้งานนะผมแต่ยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปก็สำหรับใครที่เข้ามาทำตามกันแล้วนะผมอาจจะไม่มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้กดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนได้ผมที่หน้าต่างการเติมเงินหรือว่าใครที่เข้ามาใช้งานแล้วไม่มียอดเงินตรงด้านนี้เนาะอ่ะก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินผมที่หน้าต่างตรงในหน้าที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ระบบให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้ในการเติมเงินกันได้ด้วยและผมเขาจะมีช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินกันอยู่ตั้งห้าช่องทางก็ถ้าหากว่ามีใครนะผมที่รู้จักช่องทางอะไรหรือสะดวกช่องทางในการเติมเงินแบบไหนผมในห้าช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้นะผมแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าถ้าหากมีใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะเติมเงินไปเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วที่ในตรงเว็บไซต์ก็สามารถที่จะให้กดย้อนกลับมากันได้ผมที่ได้ส่วนหน้าต่างในเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่ในส่วนหน้าต่างทางเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเราได้มากดเลือกที่ในส่วนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันต่อที่ในส่วนหมวดหมู่หมวดหมู่เขาได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมทีนี้ในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มนะผมยอดอ่าแชร์ของในตัวโพสต์ Facebook นะผมเราก็เลื่อนหาดูกันได้เลยเนาะอ่าแชร์ก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยผมก็กดเลือกกันไปแล้วพอเราเลือกกันได้แล้วที่ในส่วนหมวดหมู่แล้วทีนี้เราก็จะมาเลือกกันต่อที่ในส่วนบริการบริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้บริการผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้กันเลยก็แล้วกันนะผมก็ให้กดกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอเลือกกันไปได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ส่วนของโพสต์ Facebook ของเราแล้วผมเพิ่มมาทางการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วก็พอได้ลิงก์ของโพสต์ Facebook กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปแล้วก็พอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้สั่งซื้อกันไม่ได้แล้วแบบนี้นะผมที่ในคำสั่งซื้อของเราในตัวเว็บไซต์ก็จะได้มีขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้ด้วยเนาะและแถมในคำสั่งซื้อพอสั่งซื้อกันไปแล้วยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ด้วยหากว่าได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันก็ได้นะผมแล้วเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูสถานะของออเดอร์กันได้นะผมเพื่อเราจะเข้ามาดูกันเนาะอ่ะหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วที่ในส่วนออเดอร์นะผมหากว่าได้กดเข้ามาดูกันแล้วเนาะออเดอร์อาจจะไม่ได้มีเป็นการแจ้งขึ้นมาบอกแบบนี้นะผมอาจจะเกิดเข้ามาดูกันแล้วมีปัญหาขัดข้อง หรือว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมอาจจะมีปัญหาในระหว่างที่กำลังสั่งซื้อกันเลย หากใครที่มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในด้านการใช้งานของในตัวเว็บไซต์ท่านผู้ชม สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ผมที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไป แล้วเขาจะมีหัวข้อขึ้นมาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกกันไปผมเพื่อให้ได้แจ้งปัญหา หรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แล้วผมก็ถ้าว่าเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไง ก็แค่ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้แล้วผมแล้วก็มาทำการเลือกช่องทาง ให้ได้ไปแจ้งแล้วก็ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินนะผมทันทีง่ายๆก็จะเป็นการให้ได้มาแจ้งหรือให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหรือว่าจะมีใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรตามผมกันไป อาจจะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเลยแล้วก็ได้ใช้งานทำตามปกติกันไปแล้วหรือสนใจว่าอยากจะลองดูยอดกันแล้วมากกว่านะผมว่าได้สั่งซื้อกันไปยอดจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง ก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันได้ผมที่ตัวโพสต์เนาะว่าตอนนี้ยอดแชร์ได้เพิ่มขึ้นมาหรือยังเนาะก็จากของเดิมแล้วผมก็มีอยู่ที่สองผมจะลองรีหน้าจอเช็คดูกันนะผมว่าจะเพิ่มขึ้นมาหรือยังนะผมก็ลองรีหน้าจอเช็คดูกันได้เนาะ อ่าแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวโพสต์ของใน Facebook ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเต็มเต็มเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและแถมเป็นขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยนะผมเผื่อว่ามีใครได้เข้ามาดูผมกันแล้ว ยังไม่ทันได้เข้ามาทำตาม แล้วก็เกิดสนใจก็ยังให้ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยนะผมผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงตัวเว็บไซต์ไว้ให้กันอยู่แล้วเนาะก็ถ้าสนใจก็เข้ามาใช้งานกันได้อ่ะในขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยากเลยเลยนะผมแค่สั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอกันเองเนาะหรือว่าถ้าหากได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วแล้วผมเกิดมีปัญหาก็ยังให้ไส้สามารถที่จะให้มาแจ้งหรือให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้สำหรับในการติดต่อแอดมินหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการกันอยู่แล้วแล้วเกิดมีปัญหาเอ้ยไม่ได้เกิดมีปัญหานะผมแต่ว่าได้ใช้งานไปแล้วแล้วผมอาจจะรู้สึกสนใจว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามจริงดูนะผมยังสามารถที่แนะนำเพื่อนๆหรือคนอื่นๆกันได้แบบง่ายๆหากได้เข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ไปส่งให้เพื่อน หรือก็คนรู้จักของตัวเองนะผมท่านี้ง่ายๆจะเป็นการแนะนำกันได้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมหากท่านผู้ชมดูกันแล้วสนใจหัวข้อตรงไหนหรืออยากจะทำการอะไรยังไงก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้ผมก็จะมีหลากหลายแบบนี้กันเลยเนาะอ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะผมหากว่าผมพูดผิดเอ่อพูดผิดอะไรไปหรืออาจจะทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอไปท่านผู้ชมกันด้วยผมสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูผมกันแล้วแล้วก็ดูคลิปวิดีโอจบถึงตอนนี้ผมสำหรับในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ขอบคุณนะครับ